อุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็คือการเรียน วันสุดท้ายของเทอมนี้นะคะนี่ค่ะอาจารย์พลอย รู้สึกยังไงคะว่ากับการเรียน
ดีใจด้วยค่ะที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
เทอมนี้ ค่ะ ก็คนไม่มากมายค่ะ
สวัสดีค่ะ
โบกค่ะโบก
เฮียนาโคตรเขียวอ่ะ
มองไม่เห็น ถ่าย vlog ถ่าย vlog
ส่งให้ด้วยนะ
ได้
ถ่ายภูมิด้วยภูมิเมื่อ
ถ่าย vlog
สวัสดีครับ
เป็นตากล้องให้หน่อยดิ
ไฮวอล์ก
จะมาติดตามชีวิตพวกเรากันนะคะหนึ่งวัน
คร
หนึ่งวันัเต็มๆ
บ คนเต็มๆครับ
คาบต่อไปนะคะก็คือคาบเพศศึกษาเองค่ะ
เราเจอกันอีก6 เดือน
เศร้าเลย
อีก6 ครึ่งปี
แยกกัน6 ปีค่ะเพราะแยกกันไป
6 ปี
เอ้ย6 เดือน
6ปี
ก็แยกกันไป
ปีมึงไม่ต้องเจอกันแล้วแหละ
ก็จำกันไม่ได้นะเริ่มจำกันไม่ได้เราจะไปสอบกันนะคะไม่ได้ค่ะเจอกันตอนเที่ยง ปิ้วเรากำลังจะเดินไปโรงอาหาร
มีโรงอาหาร
เฮ้ยหน้าม้ากูยาวแล้วอ่ะภูมิ
อยากขึ้นไปอ่ะ
คนนั้นไม่มาไม่มาเหรอ อันนี้คือสองผัวเมียประจำห้อง
นี่คือวันสุดท้ายของการ ปิดเทอมแล้วทุกคนเราจะไม่ได้เจอหน้าเพื่อน แต่ว่าเรายังเจอหน้าพิมพ์อยู่
<laughs> หลอกหลอนกันเป็นตลอดเวลานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงเดี๋ยวไปโรงอาหารค่ะเดี๋ยวจะให้ดูรีวิวโรงอาหารค่ะ ไอ้เหี้ยออยมาซื้อน้ำค่ะ <laughs> เองแม่งเลยสัตว์นะคะ นี่ค่ะก็คือ สองผัวเมียประจำ
พิมพ์มึงบอกให้พิมพ์ถ่ายพิมพ์ก็ถ่ายไม่หยุดเลยอะ
กูถ่ายจริงไอ้เหี้ย
ยูทูบเบอร์ต้องนิดนึงอ่ะมีคอนเทนต์หน่อย
พักก่อนมึงพักกล้องนี้พักกล้อง
แต่จริงๆยังไงที่มันลง story ได้ปะประมาณ2 story ก็ยังดีแบบให้มัน2 story อะไอพิมพ์แต่ทีประมาณ5 story ได้อะกูลงไม่ไหว
มึงพักกล้องนี้
อุ้ยระวังน้ำโกหกนะคะทำหกมีให้ใหม่ด้วย
พี่ยู ใช่เนี่ยค่ะก็เราก็สอบวิชาเพศศึกษาเสร็จแล้วนะคะ
มาเป็นครูแล้วเนี่ย
เราสอบเพศศึกษาเสร็จแล้วนะคะ
เหลือวิชาสุดท้ายค่ะเรามาดูกัน
ติดตาม YouTube ไปด้วยนะคะ
ติดแล้วค่ะ ติดแล้วค่ะ
คือ เรียนเพศศึกษามาเราไม่รู้คำว่าองคชาตแปลว่าอะไรเราไม่รู้คืออะไร
อันชาติแปลว่ากระจูนะคะทุกคนอันชาติแปลว่ากระจู
เพิ่งรู้นะคะก็คือแบบงงมากเฮียก็คิดว่าตัวเองเซียนแล้วก็ไม่ใช่ ก็คิดผิดอยู่ตลอด เมื่อก่อนพี่เฮียก็อ๋อจริงเหรอ
เซียนแบบเซียนคนละอย่าง
ใช่อันนี้ค่ะแล้วก็จะ พักกันแล้วนะคะลงไปกินข้าว นี่คือเพื่อน มันซูมไม่ได้ว่ะ นี่ค่ะแล้วก็เราจะลงไปหาที่นั่ง ไม่กินข้าวใช่ปะ เป็นผู้หญิงให้กูกระทืบแล้วไอ้เหี้ย
อันยอง
ไปแล้ว
มึงปิดวอล์กแล้วไม่ใช่หรอ
ยังปิดแบบเจอกันตอนสอบเสร็จ
โอเค
อย่างนี้นะคะ แล้วก็วอล์กเดินลงบันไดนะคะ อันนี้คือการ
ลงบันได
ลงบันไดครั้งสุดท้าย อุ้ยพูดดีหรือเปล่าอย่างงี้ของเทอมนี้เออ เกือบผิด
ด่ามันดิ
มันก็วิ่งไปทางไหน วิ่งไปไหนวะ เดี๋ยวเราจะขอตัวเดินลงอ่ะนะคะ ปิ้ว เฮ้ยหัวหน้าห้อง พูดดิ
หล่อครับหล่อหล่อ
เฮีย เฮีย
ยัง
เฮียอะไรครับเนี่ย นะคือชุลมุนมากค่ะเราจะเฮ้ยเราจะไปไหนกันวะ เราจะให้ดูหนุ่มค่ะหนุ่ม อุ้ยหนุ่มค่ะ ใครจะกินไหน อันนี้คือตอนว่างๆนะคะ เราก็จะมาล้อกันว่าใครชอบใคร
โอ้สภาพ อีเรียมกูไม่ถูกใจสิ่งนี้
เวลา ว่างๆใคร
เฮ้ยเนย
ออร่า
ปังปิ้งมึงอ่ะ
เนยขนมปังปิ้งมองอ่ะ
ถ่ายบรรยากาศสนามที่เราจะมองเห็นผู้ชายอย่างนี้ได้เป็นวันครั้งสุดท้ายคุณจะพูดถึงครั้งสุดท้ายได้ไหม นะคะเราจะถ่ายเราจะซูมให้โนยี่นะคะเพื่อนโนยี่ตรงนี้
เฮ้ยหน่อยชอบด้วย
เนี่ยค่ะคนนี้ค่ะ
ครั้งสุดท้ายของเทอมนี้
ครั้งสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะก็เป็นผู้ชายเตะฟุตบอลอยู่แล้วก็จะมีแก๊งนี้แก๊ง
อยู่ดีก็ไปยืนไหนจะเดินไปหาแล้วสิ
เนาะเนาะเนาะ
แกล้งเพื่อนนะคะสองคนนี้
อะไรของมึงอีเมม
โอ้ยเฮียกูยังไม่อัดคลิปเลยเฮีย
ปิด
ไปแล้วโทรศัพท์กู อุ้ยไปอยู่ตรงนั้นดิถ่ายหนังไปถ่ายวีดิ ไป
ใครชอบพี่คนนั้นปะ
ไหน คนนี้เหรอ
พี่คนที่ปาดเจลอ่ะที่มึงเคยพูด
ชื่อนิวมั้งรู้สึกว่า
ใช่ใครชอบ
อุ้ยสวยสวยเดี๋ยวเข้ามา
ใครนะ
เย้เย้เย้ น้องมีแฟนยังคะน้องน้องน้อง
ไม่มีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกระปุกค่ะ
กระปุกฟ้าค่ะ
โอ๊ย
ชื่อกระปุกฟ้าค่ะ
เดินเดิน อ๋อเฮียชนเขามึงเนี่ย ได้ช็อต อุ้ยแสงสวยมาก
จุดที่ปลุกเดินเมื่อกี้เหมือนแบบเป็นจุดที่คนไม่ค่อย
มึงทำเป็นเดินมาดิแล้วทำเป็นเดินมาแล้วพวกนี้ก็กรี๊ดมึงไปไปไป ไอ้พวก เดินเดิน ตอนนี้ก็มีคนลากมากินชานมไข่มุกนะคะ ก็คือ
โดนลากมา
สองตัวนี้นะคะ
แต่ก็เต็มใจให้ลาก
สองคนนี้ เออพวกกูก็ต้องมาเป็นเพื่อนด้วย
ไอ้ยูไอได้แดกฟรี
เออเลยเอ้ยเลี้ยงฟรีจริงปะ
เลี้ยง
เออกูอย่างนี้กูไป
อุ้ยเลี้ยงมันเลี้ยงแล้วอะไรเนี่ย
เบาๆไว้เบาๆไว้หยอดเบาๆไว้
อินเทอร์นินอินเทอร์นิน
พี่ซูก็ตามมา
อินทานินอินทานินหมดโปรแล้ว
หรอ
น่าจะหมดแล้ว
สามแก้ว
หมดแล้ว
อุ้ยทำไมท้องฟ้าสวยมึงดูดิ
แก้วเก้าโอ้สวยมากกูถ่ายแล้ว
เออ มึงท้องฟ้าสวยมาก เฮ้ยกูมีไอ้นี่นะเว้ย มึงตรงเนี้ย feel แบบอเมริกาเลยอ่ะมึงดูแบบ
เออ
ดูโคมไฟ
เฮ้ยรู้ถึงเพลงนั่นเลยอ่ะ
ขอโทษแล้วกันที่ฉันไม่ใช่ฟิลเมกา เวลา
เดินไปทางอะไรเดินไปทางอะไร
เดินทางมาอะไรไม่พิมพ์ไหนเนี่ย
ไปไป ไปไปไปเดินเดินเดิน เดินเป็นเพื่อนกันหน่อยเหี้ยเหมือนเกลียดกันอ่ะ
ไปที่ชอบชอบ
ตากล้องร้อนชิบหาย
ชานมบาชูก้าสองค่ะเอาอะไร
ชานมไต้หวัน
เอาก็ชานมไต้หวันหนึ่งค่ะ อีกห้ามึงอะไรอ่ะ
ป้าทูโนให้ผมกันนะ
มาสั่งแล้วมาสั่งแล้ว เอาไปเลย ช่วยกันยกไปดิ
เฮ้ย
นี่คือนั่งกับชิวมาก
แล้วก็
นั่งกับชิวมาก
ป้าบอกยกให้เราไปเลย
ตรงข้ามเอออันนี้เขาเรียกว่าอะไรสอคอเหรอ อันนี้คือสคนนะคะโรงเรียน มีแต่คนหน้าตาดี
ชานม
นี่คือนั่งกันชิวมากนะคะดูค่ะ
บาว
แล้วสอบเสร็จแล้วนะคะเหลือวิชาเดียวค่ะ
เราสอบเสร็จคือยังไม่เสร็จเหลืออีกวิชาหนึ่งครับ
สอบเสร็จช่วงเช้าค่ะ
สอง
ตรงในช่วงเช้าโอเคค่ะ
ที่
ไอ้ทูโทนจะไปแล้วลูกหรือว่า
ข้างทาง EP 1
ทำไมชีวิตเรารันทดขนาดนี้
เออนั่งขอทานได้เงินมาแล้ว100
แม่ขอป้ากินฟรี
ขอป้ากินไปป้า
ขอบคุณจริง
ยังจะเปิดเป่าตัง
ไม่มีตังค์จ่ายได้ไหมอ่ะ
บล็อก
ไม่มีตังค์จ่าย
ป้าไม่คุยเลย
ไปอย่ามองกูสิ
ป้าบอกบอก
กูเกลียดทำกูกัน
มี
แสบไหม
กูมีแต่นี่กูมีข้าวกับเส้นมาม่าเว้ย
ไม่มึงเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่มึงไปถามว่าใกล้ลอยกระทงแล้วหรอพี่เขาบอกว่าก็เดือนธันวาไงพี่บอกว่า มีตุลาไม่ใช่
สรุปสามเดือนนี้มันมีเทศกาลอะไรบ้างวะ
มีตุลาไง
มีกินเจกูกินเจ
อะไรนะ
มีตุลา
ที่นี่มีกินเจไหมอะ
เออดีมีฝั่งบ้านกู
แบบใหญ่ๆอะ
เออฝั่งบ้านกูใหญ่ฝั่ง
ที่บ้านกูเขามีแห่นี่ด้วย
ตะลุยกินชานม
บ้านกูใหญ่
แห่พระเอา
แห่ไอ้นั่นไม่ใช่
เฮ้ย ตะลุยกินชานมกันมา
มันก็ใหญ่ทุกที่อะเนาะ
เนี่ยไอ้ฟิล์ม
ใครเลี้ยงใครเลี้ยง
แห่เนี่ยแห่ที่เขาชอบแทงลิ้นกันอ่ะ
ร้านชานมไข่มุก
แห่พระ
เนี่ยร้านชานมไข่มุก
แหม ร้านนี้อร่อยกูกินแล้ว
ตะลุยกิน
กูกินรอบเดียว
มองเธอหน่อย
แต่มันถูก
เธอน่ะ
ดำมาก
ถ่ายโตดิ
ไอ้โตนี่คือไอ้โตไอ้โต โอ้ยคนหน้าแบบเดิม อุ้ยได้เป็นตรงแสงไม่ต้องแสง เออ
กูเล่ไอ้เหี้ย ไปอ่ะ ดี
เรายังไม่กลับบ้าน
นะคะก็คือ จะกลับบ้านกันแล้วนะคะหมดแล้ววันนี้
ยังไม่กลับหรอกเล่น
ใครบอกว่ากูจะกลับนี่กี่โมงนี่2 โมง
เฮ้ยมึงกูปวดมือ เนี่ยกูถือกล้องไม่ไหวแล้ว นี่คือสภาพบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศตอนจะคิดถึงเราจะคิดถึง
เราจะคิด
เราจะเป็นแบบซูมๆช้าๆ จบ แล้วก็จะจบคลิปกันแล้วนะคะ
ไปไม่ได้ตัวแล้ว
ไปได้โตแล้วก็ไปกันเถอะ
อะไรวะ
You were a phonograph, I was a kid. I sat with an ear close, just listening. Was there when the rain tapped away down your face? You were a miracle, I was just holding your space.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:46เราก็จะกลับแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการปิดคลิปนี้
ทีมนี้อ๋อผมกู
อย่างมีความสุขและสนุกสนาน
โอ้ยไม่ได้เจอกันแน่ๆแล้ว
อาจจะมีแวะนัดเจอกันบ้างนะคะ แต่ก็อาจจะบางคนอาจจะไม่ว่างใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้ก็คือบอกเพื่อนนะคะจะไปกันแล้ว เราไปกินกันเลย
เรา
ปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิป
เจอกันที่ร้านฝึกงาน
ปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิป
โอ้โหมืดมืดมืด
ปิดคลิป
เราไปกินกันเลย
ปิดคลิป บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
บาย
ไปคิดแล้ว
บายที่อยากเจอกันใหม่ ปี เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปนี้ใหม่
ปีหน้า
วันที่16เดือนกุมภาพันธ์เฮ้ย
โอ้ไม่
เปิดเทอม วันไหน
ต้องเป็น กุมภามีนา
มาแล้วบ๊ายบาย